งานแข่ง Pokemon Gym battle SV8 นะคะ เป็นการเจอกันระหว่างพลังจิตและมืดนะ ลุกซี่และโมโมมาโร่นะคะ
อ่ะ อ่ะมาเริ่มครับ เริ่มเลย ครับ อ่ะผมเริ่มก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ผมเริ่มก่อนจั่วหนึ่งครับ
ไม่มีที่ใส่เวทจริงๆด้วย
ใช้โปเกเกียร์ครับ
โอเค
เจ็ด support หนึ่งใบครับ ไม่มี support
<laughs> ไม่มี
ไม่มี support ครับ
ผมอยากได้นันจะโมะจังเลยครับ
ใช่อยากได้หนึ่งโอเค แล้วก็ ติด Energy หนึ่งใบครับผม
โอเค
แล้วก็ผ่านเลยครับ
ขนมปัง ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้ตัวที่สอง
ครับ
ตัดเลย ยัดพลังงาน
ครับ
ไฮเปอร์บอล
ครับ
ทิ้งเคาน์เตอร์แคชเชอร์กับไลชูไปเลย
โอ้ทิ้งไรจูเลยเหรอ
ใช่ ตัวนี้ขึ้นมือเอ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
ติดจี้ผิดลูกอ่ะ <laughs> ใช่ต้องติดตัวนั้นแล้วเอา
ต้องติดตัวนี้ ถอยแล้วก็ตัวนี้ได้
จี้ขึ้นมาเออ เออเล่นผิดอ่ะ
เลขผิดเสีย turn นะ
ใช่เสียเธอเลย โอ้ยคิดผิด
โอเค
ผ่านเลยครับ
ผ่านแล้วนะ
ทำอะไรไม่ได้
เข้า turn จั่วหนึ่งใบครับ โอ้โหอะไรครับนี้ อ่ะไม่เป็นไร ลุยเลยแล้วกัน ลงคิจิคิจิสึครับ
โอเค
ใช้ เทคนิคลับครับเลือกสองตัว
โอเค
ตอบไปเลยครับ อันนี้ติดหนึ่งครับ อันนี้ติดหนึ่งครับ แล้วก็ติดจากมือหนึ่งใบ
โอเค
อ๋อ เราขออนุญาตอ่านก่อน อ๋อ อันนี้ อ๋อ ผมลงมานาฟี่แล้วกัน
มานาฟี่ก็กันไม่ได้
กันไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรลงไว้
แต่มานาฟี่โดนตัวนี้นะครับ
อ๋อโอเค ได้ไม่เป็นไร โอเคก็ตีเลยครับผม Dirty Head 190ครับ
โอเค
แล้วก็เล่นจวนได้ไพ่หนึ่งใบนะ
โอเค จั่วหนึ่ง ออฟฟิน ตัวนี้อีกตัว ดูซิ ปิกาจูอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ไม่น่าเล่นพลาดเลย
ตั้งบอร์ดช้าไปเทิร์น
ใช่น่าจะเอาปี้ขึ้นไปก่อนแล้วก็จั่ว
จั่ว
เสียไปอีก turn หนึ่งเลย อ่ะ ผมกดเลยแล้วกัน
ครับ
จั่ว ห้า
ครับ จั่วเป็น7ใช่ไหม
ใช่ไหม4 5 6 7
โอเค
โอเคมือ7โอเคผ่านเลย
อ๋อโทษทีแล้วไอ้ต้องติด
อ๋อต้องติดพิษด้วยใช่ไหม
แล้วก็จะติดเป็น
เจ็บ20
20ใช่ครับ ผมลืมโทษที โอเคเข้า turn ผมนะครับ
ครับผม
เข้า turn ผมตัวหนึ่งใบ ไปกันนะ
3 ใบ ที่เหลือลง
อ๋อ ตัว มันอันตรายกว่ากันวะอ๋อไม่เป็นไร ใช้อันสึอีกรอบครับ
โอ้โหติดอะไรเยอะแยะ
มันไม่ขึ้นไงประเด็น มันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยประเด็นคือตรงนี้ปัญหา
โมโมทาโร่อยู่ไหน
เน้นบอลไม่ขึ้นสักใบ อะไรกันครับเนี่ยเล่นเด็กโมโมวาโร่ที่ไม่มีโมโมวาโร่ มันเป็นไปได้อย่างไร อาจจะไม่เป็นไรเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือหนีครับ
โอเคถอดจี้
หนีครับ ขึ้นไปครับ
แล้วพิษก็หาย
พิษหายครับ ติดมือจากมือหนึ่งใบครับ
โอเค ตัวนี้มันตัวเบนใช่ไหม
ทำ damage 100กับ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ตัว
อ๋อหนึ่งตัว ตัวนี้โดนแน่
ใช่ เลย100เลยครับได้ภายหนึ่งใบครับ
แหมเหมือนรู้อนาคตว่ามันอยู่แล้ว
อยู่นะครับอ่ะไป ลงไปครับต่อเลยครับ
ใช่ต่อเลยต่อเลย
ครับมันยังกลับมาอีกหรือ
ต่อเลยต่อเลย
มาเลยมาเลย
ต่อเลยต่อเลย
มา
เอา
ไรชูไหมไม่ใช่
เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค
ไปขึ้นมาสามใบเลย
แปลก
ไปสามใบติดจากไอ้ตัวนี้แหละ
โหดจริงๆ
100ใช่ไหม
ใช่
ผมบวกอีก50อ่ะ เดี๋ยวมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะต่อให้มันวิวัฒน์ได้มันก็ตายอยู่ดี
อืม
มันถ้าติดเหรอ เพราะมันติดเฉพาะพื้นฐาน ติดให้ตัวนี้ดีกว่าเออมา
อ๋อมันมีผลเฉพาะกับพื้นฐาน
ใช่มันเฉพาะพื้นฐานถ้าไปนั่นปุ๊บไอ้นี่โดน100มันก็ไปเลย
อ๋อ
มันก็จะหายไปเลย
โมโลอยู่ไหนกัน
มานะพี่ขึ้นมาก่อนมาเลยพี่ขึ้นมาก่อน
อ๋อไพ่ตามเนาะโอเค ครับอ่ะไป
ยัดพลังงานก่อนเลย
ครับผม อ๋ออาคามาสึโอเค
ไอ้ตัวนี้ยัดตัวนี้
แล้วก็
แล้วก็อีกสีหนึ่ง
จีแบบหนึ่งอีกสีหนึ่ง โอเค
โอ้ไม่มีพื้นที่ให้ลิงเลยอ่ะ ตัดได้เลยอันนี้ขึ้นมือแล้วก็ยัดให้ไลจูเลย
ครับผม อันนี้ติดจากมือเนาะโอเค
ติดจากมือ อันนี้ติดจากไอ้ support
ติดจากอาคามาสึโอเค ครับ
แล้วก็จั่วเลย5 ใบ
ครับ ครับผม
1 2 3 4 5โอเคผ่านเลย
โอเคเข้า turn ผมครับจั่วหนึ่งครับ ลงอินิอินุครับ
โอเค
ดักแท็บครับ
โอเค
ติด อีเวนต์หนึ่งใบ แล้วก็ ติดหนึ่งใบแล้วก็หนีครับ
โอเค
ตัดขึ้นไป
คุณยังจะเอาตัวนี้อยู่อีกเหรอครับ
ใช่ โอเคได้หนึ่งไพ่ครับ
ปล่อยก็ได้ไม่เล่นกับตัวนี้ก็ได้
โอ้ยมาแล้ว
ไม่เล่นกับมันเลยก็ได้โอ้ย
ต่อ
ใช้ท่าเรียก เลือกโปเกมอน
ไป
โอเค
ถึกไว้ก่อนถึกไว้ก่อน
เป็น 26
26
โอเค พอดีเลย
โอ้โห จั่ว3ก่อนดิ
ครับ
ไม่ใช่26แล้วไม่ใช่26แล้ว
โอเคจะบวกมาเลยนะ
ใช่บวกไปเลย
ได้ มา หนีฟรีครับมา
หนีฟรีตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็น150
ครับ150ครับ
ไปเลยครับตัวละ20ทุกตัววางตัวนั้น damage
อันนี้ก็จะเป็น40
10
อันนี้ก็จะเป็น20
ตัวนี้ นำ ค่อยไปครับดู
นี่ก็20นี่ก็20โอเค
จะเล่นตัวนี้คุณก็ไม่ให้ผมเล่นผมอยากเล่น
มาต่อเลยเข้าเส้นผมนะครับตัวหนึ่ง
ครับ
ใช้เนสบอลครับ
โอเค เอาอะไรเพิ่มอีกครับ อันนี้2 4 6 7 8 9 10 101 110ไม่ตาย
ของ ตัดได้เลยครับ แล้วก็ลงมาเลย
โอเค
ต้องลงเลยนะแล้วก็ ตัวนี้ตอนนี้ 150โอเค
150
150ผมติด โมจิให้ตัวนี้
โอเค ติดพิษเพิ่ม
แล้วก็ใช้ เซยุครับ
โอเค
จั่ว5
จั่วห้า
3 4 5เดี๋ยววางเซยุไว้ก่อนจะได้ไม่ลืม
อ่าใช่
ผมยังไม่ได้ติดจี้จากมือ
ใช่ยังไม่ติดจี้ ติดแค่ไอ้
โมจิ
ติดพิษ
ดักแท็กครับ
โอเค
แล้วก็ติดจากมือ
โอเค
โมโมโลใช้ความสามารถครับ
โอเค
เอามาชิมาชิระขึ้น
โอเค
เอาคิจิคิริสึออก
แล้วก็ติดพิษ
แล้วก็ติดพิษครับ แล้วก็ใช้ แล้วก็ตีเลยครับ Dirty Head 190
โอเค
ใช้น่าจะใช้ความสามารถจะใช้จะตีไม่ได้ผมได้1ไฟ
โอเค
1ไฟครับ
แล้วก็เป็น50
แล้วก็ติดเป็น50ครับผม
จั่วหนึ่ง
ครับ
ยัดพลังจิต
ครับ
ยัด เคาน์เตอร์ เกต ไปเถอะไม่มีอะไรทำแล้วนันจาโมะแม่งเลย
โอเค โอเคผมกำลังไม่ค่อยอยากได้มือนี้พอดี
อย่างนั้นคุณได้โจทย์แค่สอง
อืมใช่ ปั๊บโจทย์2ครับผม โจทย์2ดูดีว่าจะ
อืม
อ่ะเชิญต่อเลยครับ
อืมไงต่อดีอะ อ๋อ stadium มันไม่ขึ้นถ้าขึ้นมาผมรอดเลย
อืม
ตามหาโปเกมอนอนาคต
อืม
เดินไม่ราดอน
ดูหลุมก่อนสิ
ได้
เปิบเปิบเปิบ มีแค่สามตัว เฮ้ยต้องลุ้นดูดีว่าจะเจอไหม
มา2 3มาไหม มาจริงด้วยมาจริงด้วยโอ้โหเรียบร้อย ขออนุญาตดู EX ตีไม่ได้
ตอนเนี้ยมานาฟี่ตีได้ตัวเดียว
อืม โอเคมาเลย
แล้วก็ ตีเลยครับทุกตัว50ยกเว้นตัวนี้
ตี ยังไงนะ
เป็นตัวทำ damage อ๋อมันทำใช่ไหมมันจะฟรีกันใช่ป่ะ
โปเกมอนของตัวนอกเหนือได้รับ damage ตัวละ50ใช่
ทำใช่ไหม
แทงหลังไม่รับใช่
อะไร
damage ใช่ไม่ใช่วาง
งั้นตัวนี้ก็โดนตัวเดียว
โดนเป็น100
101
ครับ
งั้นตัวนี้จะโดนแค่ตัวเดียว
เป็น100ครับแล้วก็พอจบ turn ปุ๊บติดเพิ่มอีก10เป็น110ครับ
110 โอเค
เข้าตาผม
ผ่านเลย
จั่วหนึ่งครับ
ลืมเลยต้องไม่เอาพิกาจูขึ้นไปใช่เพราะมันฟี่มันกันลืมไปเลย
อืม อืมใช่ใช่ โอ้ EX ตีไม่ได้ ทำอย่างไรดี โอ้จริงๆผมจบเกมได้แล้วด้วยนะ <laughs> แย่เลย แย่เลยแย่เลย ทำอย่างไรได้บ้างเอ่ย เออ ทำอะไรได้บ้างวะ10เดี๋ยวขออนุญาตดูอันนี้แป๊บ
โอเค
ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยก็ผ่านเลยครับ
จั่ว
ติดเพิ่มเป็น120ครับผม
และพลังงาน
ครับ
เอาคำสั่งบอสคนนี้ขึ้นมาก่อน
ไม่เอาตัวนี้เหรอ
ไม่เอา
โอเคได้
ถอดจี้หนี
ครับ อันนี้พิษหายนะ
อ่าฮะตัวนี้ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ลงตัวนี้ไว้ก่อน ก็ยัดอันนี้ไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ตีเลยครับ มันจะนับ damage ทุกตัวที่อยู่บนกระดานฝั่งตรงข้าม
อันนี้120 120 140 160
120 160 180
180 ครับ
190ครับบวกอีก10
เป็น200
เป็น200ครับ
โอเค200ครับ200
ผ่านเลย
ผ่านเลยนะโอเคเข้าเทนผมนะครับจั่วหนึ่งใบ ใบ จั่วหนึ่งใบ อันนั้นตีไม่ได้
ระวังเลย ความรู้ของเจ๊ไม่น่ากลัวมากเลย
โอ้โหเล่นยากมากเลยโมโมโลครับใช้ความสามารถเอามาชิมาชิอาขึ้นครับ
โอเค
นะฮะ
แล้วก็ติดพิษใหม่
แล้วก็ติดพิษใหม่ครับ ตีไม่ได้ตีไม่ได้ก็
เดียว นี่กูยอมทิ้งกันหนีลงเข้าเกตเลยนะเว้ย กดเจ๊กได้แค่เท ไม่มี อยากกดเจ๊กได้แค่เท ไม่มีที่
อืม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ไว้ ซัพพอร์ต สำหรับตัวโปเกมอน
อ่ะผ่านเลยครับ
หลังจากนั้นจั่วการ์ด
ตีเลยครับในน้องอยู่แล้วเพราะอันนี้ก็200แล้ว
อันนี้คือวางตัวนับ damage ใช่ไหม
อันนี้ทำ damage เอ้ย อันนี้มันตีตัวนั้น
อ๋อ
มันคือตัวนี้ครับไอตัวหลังอันนี้ก็200แล้วตีเลย
อ่ะโอเค อ่ะแต่ว่าตัวนี้น็อกก็คือแต่ว่ามันมีโมโมโร่อยู่ก็ได้ไพ่เดียว
ได้พายเดียวนะ
ครับอ่ะอันนี้น็อกครับผม
โอเคอีก หนึ่งพายโอเค
ล่วง
ทำอะไรไม่ได้จบเลย
อันนี้ล่วงครับ อ่ะอันนี้ลงอ่ะเดี๋ยวขอเรียงอันนี้ไว้ ผมเอาไก่ขึ้น
โอเค
ครับ แล้วก็เข้า turn ผมครับจั่วครับ
มาตรงนี้
โอ้โหไม่ขึ้นจริง
มันบั๊กต่ำมาตรงนี้
stadium ขึ้นก็จบแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับถ้า stadium มี stadium อยู่บนมือจบเลย
ใช่ จะไม่รับ damage เมื่อต่อสู้
ถ้าเปิดจากตรงนี้ครอบโล
ใช้ความสามารถครับ
<laughs>
ตัว3
ESP แล้วก็
วัดกันตรงนี้แหละ
มาก็คือจบ
อ๋อ ไม่บล็อกก็ตรงนี้
จบ
จบโอเค
เปเปอร์ครับ
เปปเปอร์ item กับ item ติด ใช่ใช่ลืมใบนี้ไปเลยเนี่ย
โอ้มาอยู่นี่เต็ม
กล่องลับแล้วก็ item ติดใช่ไหม
เขาอยู่นี่
item ติด item ติด item ติด item ติดยังมีอยู่ไหม item ติดไม่น่ามีละเอามาชิงครับ
แผ่นดิสมาทิ้ง
เอามาไว้อย่างนั้นนะ
จะหาเลยไหม
อ๋อ หาเลย
ถ้าไม่หาอันเนี้ยจะกลับมา
อ๋อโทษใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมเอานี้ขึ้นมืออันนี้ผมวางไว้นี้ก่อน
อ่า
เสร็จแล้วผมใช้ กล่องลับทิ้ง3ใบ
ทิ้งสามใบ
ทิ้ง3ใบเนี่ยก็คือจะทิ้ง อันนี้
เออ
ทิ้ง อันนี้
ลืมเอกสเปคใบนี้ไปเลย หา3ใบ
ใช่เราก็ทิ้ง อันนี้
จะชนะอยู่แล้ว
ต่อก็ยังไม่โอเคแต่ไม่เป็นไร หา
ไอตัวนี้ยังไม่ตีเลยครับ โดนไอ้นี่อยู่ครับเมื่อกี้
item
ใช่มันตีมาสองรอบเองครับ
item ติด
แล้วมันเอาตัวอื่นขึ้นมาตีตัวอื่น
item ติดไม่น่ามีแล้ว stadium
สเตเดียมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
<laughs> เป็นสเตเดียมที่ไม่ได้ใช้
อ๋อทีแรกมีแต่ว่ามันเจออย่างนี้ไง แล้วก็ support ใบหนึ่ง support ใช่ไหม
ใช่พื้นฐานน่าใส่ stadium น่าใส่ใบนี้มากกว่าใช่
มีผมมี
เพราะมันบวก30อย่างน้อยถึกขึ้นอีกนิดนึงแต่ถ้าเกิดเอาฝ่ายตรงข้ามทั้งสองฝ่ายเป็นพื้นฐานหมดเลยก็
ไม่ถ้าจำได้อ่ะผมเคยเอาลองมาใส่แล้วทีนึง
ใช่แต่ว่ามีอยู่ไม่กี่ใบ
ไม่รู้จำได้เปล่าผมเคยเอาลองมาใส่แล้วทีนึง
เออ
แล้วผมก็ลง stadium นี้ไป แล้วก็อันนี้ขึ้นมือ อันนี้ขึ้นมือ แต่ support ใช้ไปแล้ว support ใช้ไปแล้ว ตอนนี้เลือดอันนี้70ใช่ไหม จากนั้น โอเคผม
เอาตัวไหนครับ
ที่ตัวนี้
โอเคตัวนี้
โอเคครับแล้วก็ผมได้1ไพ่
หนึ่งไพ่
โอเคครับ
ปี้ขึ้นไปก่อน
ครับ
คิดก่อนสิ
จั่วไหม
จั่วแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ การคิดก่อนสิว่าเอาไงต่ออย่าดูก่อน
โอเค
ลองจั่วดูก่อนสิ
ได้ไหม
เออเครียดกว่าเดิม
เครียดกว่าเดิม มัน
อ๋อแป๊บนึงนะ เพราะตอนแรกจัดการอะไรที่ไอ้ตัวนั้นผมได้ตัวสองไพ่
ไม่มีอะไรก็ถ้าจะข้ามมาผมก็ตีก็จบ
ใช่
เชิญเลยครับ
ตัวนี้สองไพ่กับไอ้ตัวนี้จะอยู่รอด
คิดว่าไปแข่งคราวนี้จะเจอแต่จะปุ๊บเหรอครับ
นี่กูล่าไปเลยจะซื้ออีกเหรอ
อืม
ดีนะที่ลงมานะฟรีไว้
มันอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้นะที่โดนแบนลิสต์แบบชาวบ้าน
ไม่น่าติดใบนี้ให้เลย
อ๋อเพราะว่ามันจะติดใหม่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันติดใหม่ไม่ได้ผมน่าจะเก็บไว้ใส่ติดใบนี้มากกว่า
อ่า
อยู่ไหนหน้าตาไอเป็นไอ
มันจะพอดีคำกับไอ้เนี่ยผมก็อยากได้อีกสัก turn หนึ่งอะ
อืมอืม
อยากเล่นต่ออีกสัก turn หนึ่ง อ๋อถึง turn หนึ่งก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็โดนอยู่ดี
ใช่ใช่ก็โดนอยู่ดีก็ผมก็
ใช่
ขึ้นแล้วก็สลับ
ได้สองตัว
ใช่
กูจะให้มึงลงอ่ะ ไม่
ก็คือต้องน็อกผมให้ได้
สองตัว
ตัว
สามตัว
ใช่ต้องน็อกผมให้ได้สามตัว
มันน็อกไม่ได้ไงเลือดมัน200ทั้งหมดเลย
ใช่
ผมก็เลยเล่นตัวนั้นคุณก็เอาตัวนั้นผมไปอ่ะ
อ้าวก็ต้องตัดเกมก่อนไม่งั้นผมก็แย่สิ เด็กผมมีแต่ตัวมีความสามารถ
ก็เท่านั้นเนี่ย
อืม
มัน มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็ต้องแพ้อย่างเดียวแพ้เลย ไปเลยแพ้เลย
อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับก็คือจบ
จบเลยจบเลยเพราะงั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
จบเลย อ่ะโอเค
เพราะดูอนาคตแล้วยังไงผม
อ่ะเพราะถ้าเกิด เพราะจริงๆถ้าเกิดข้ามมาก็คือผมก็ตีอันนี้ก็ตี
ตี ก็ตีไป
ตีผมก็ได้ภัยสุดท้ายโอเค
ใช่ เพราะดูจากมือผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ่ะโอเคครับอ่ะโอเคงั้นก็จบ
ใช่เพราะถ้าผมไม่มีตัวนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้
อ่ะครับ
เปิดใช้คิวทูดีเอ็กซ์3ใบ